คณะกรรมการการเลือกตั้งเลื่อนวันพิจารณาวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นวันที่ 13 กันยายน ข่าวจากเว็บไซต์แนวหน้า .com เมื่อวันที่ 9 กันยายน พ.ศ. 2564 ได้มีการนำเสนอข่าว คณะกรรมการการเลือกตั้งเลื่อนถกเคาะวันเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเป็นวันที่ 13 กันยายน ขอเวลาศึกษาข้อมูลให้รอบคอบ วันที่ 9 กันยายน พ.ศ. 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้งวันนี้ยังไม่ได้มีการพิจารณาข้อมูลและแผนงานจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการเสนอ หลังจากได้รับหนังสือแจ้งมติคณะรัฐมนตรี ให้มีการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบล จากทางสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเมื่อวานที่ผ่านมา โดยที่ประชุมเห็นว่ายังมีเวลาและข้อมูลบางอย่างยังไม่ครบถ้วน รวมทั้งต้องการศึกษาข้อมูลที่มีการเสนอมาเพื่อให้เกิดความรอบคอบในการพิจารณา เนื่องจากทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเพิ่งเสนอเรื่องมาบรรจุวาระในช่วงเย็นวันที่ 8 กันยายน จึงให้นำเรื่องดังกล่าวไปพิจารณาในการประชุมคณะกรรมการการเลือกตั้ง ในวันจันทร์ที่ 13 กันยายนนี้ ทั้งนี้ข้อมูลและแผนจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะพิจารณานั้นประกอบไปด้วย การกำหนดวันเลือกตั้งวันรับสมัครและวันที่จะประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้ง โดยในแต่ละภารกิจช่วงเวลาจะต้องมีการสอดรับกัน ซึ่งตามแผนงานที่กระทรวงมหาดไทยเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติเมื่อวันที่ 7 กันยายนนั้น ได้ระบุช่วงวันที่ 1-15 ตุลาคม พ.ศ. 2564 คณะกรรมการการเลือกตั้ง จะประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล โดยจะมีผลให้สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ที่ดำรงตำแหน่งอยู่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันที และในวันที่ 28 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 12 ธันวาคม เป็นช่วงเวลาที่คณะกรรมการการเลือกตั้งจะพิจารณาว่าวันใดเหมาะสมที่จะเป็นวันเลือกตั้ง ครับทั้งหมดนี้ก็เป็นความคืบหน้าเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบล สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับ ขอขอบคุณข่าวจากเว็บไซต์แนวหน้า .com และอย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารการเลือกตั้งที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบต่อไปนะครับขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ